สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง by Prinnie นะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะสำหรับเดือนมกราคมนะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในปีหน้านะคะ ทุกๆท่านนะ ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในการงานที่ทำนะคะ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยนะ ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ พบกับความรักที่ดีงามด้วยนะคะสำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ถ้าใครต้องการมีบุตรก็ขอให้ได้บุตรนะ ใครที่มีความรักอยู่นะคะ ก็ขอให้รักกันยั่งยืนนะ มีความสุขมากๆนะคะ เอาละค่ะ นี่เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะคะ ขอทราบนะดวงชะตาของชาวราศีกุมนะคะ จำเดือนมกราคมด้วยนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าจะเป็นอย่างไรนะนะคะ มาแล้วนะคะไพ่ใบแรก The Ace of Wands เออขอโทษค่ะ The Ace of Swords สามดาบมาทำไมคะเนี่ย The Knight The Knight of The Knight of Wands สามเหรียญนะคะ สองถ้วยค่ะ สี่ดาบ สองคทา The Ace of Wands หกดาบนะคะ สิบเหรียญ เอาละค่ะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าท่านที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกุมด้วยนะคะ โอ้เริ่มต้นมาดีมากนะคะ คุณได้ไพ่สิบเหรียญ อันนี้เป็นไพ่แห่งความร่ำรวยนะนะคะแล้วก็ประกอบกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะกำลังเดินทางเข้าสู่เรือนการงานการเงินของคุณนะคะ ในเดือนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ชาวราศีกุมนะที่มีลัคนานะคะ ก็มั่นใจได้นะคะ อาจจะมีโชคลาภความร่ำรวยนะในเดือนมกราคมนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เป็นเดือนแห่งเขาเรียกว่าการเงินนะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ไพ่ตรงกลางคุณได้ไพ่สองถ้วยนะ อันนี้หมายถึงว่า อาจจะต้องมี option ให้คุณเลือกนะคะในเดือนนี้นะคะว่าคุณจะต้องเลือกนะทางเลือกระหว่างทางสองทางเลือกสองทางเลือกนะคะหรือว่าสำหรับ partner หุ้นส่วนนะคุณจะได้พบ partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะมีมิตรที่ดีเข้ามาด้วยนะคะหมายถึงความสมดุลในเรื่องของอารมณ์นะแล้วในเรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะได้พบรักนะคะในเดือนนี้นะคะหรือว่าคนรักเก่านะจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกเห็นแล้วนะคะว่าขี่ม้าเข้ามาแล้วนะคะสำหรับชาวราศี ธนูนะคะชาวราศีธนู ชาวราศีสิงห์นะคะแล้วก็ชาวราศีเมษเข้ามาแล้วนะคะหรือว่าอาจจะเป็น partner หุ้นส่วนของคุณนะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะเป็นอย่างดีอาจจะเป็นลูกน้องบริวารหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ หรือจะเข้ามาในลักษณะของมิตรนะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่นะสำหรับชาวราศีกุมบางท่านนะคะ อาจจะได้เดินทางไปถึงต่างประเทศนะในเรื่องของธุรกิจการค้าได้สามได้สามเหรียญอีกนะหมายถึงว่าธุรกิจที่คุณทำนะคะการค้าที่คุณทำอยู่นะคะจะมีคนเข้ามาให้การเขาเรียกว่า สนับสนุนคุณเป็นพิเศษนะโดยเฉพาะธุรกิจการค้าที่เขาเรียกว่าการค้าขายนะคะ หรือว่างานให้การบริการนะสำหรับงานประจำนะคะคุณอาจจะต้องมีการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะหรือว่าได้รับมอบหมายนะคะให้ไปทำงานนะคะคุณอาจจะไม่อยากไปนะคะแต่ว่าคุณจำเป็นต้องไปอ่ะมันเป็นงานที่คุณจะต้องไปมันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง บางท่านอาจจะต้องไปไกลถึงต่างประเทศนะคะแต่ว่ามันเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆของคุณการเดินทางในครั้งนี้นะคะจะนำมาซึ่งความสำเร็จมากนะคะในอนาคตคุณอาจจะไปพบกับมิตรภาพที่ดีที่นั่นนะคะหรือว่าไปแล้วได้โอกาสในเรื่องของการงานกลับมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการเดินทางเนี่ยเห็นไหมไพ่ในโรสุดท้ายเนี่ยนะคะหมายถึงว่า หกดาบนะอันนี้หมายถึงว่าคุณไปข้างหน้านะคะหมายถึงการเดินทางสองคทาหมายถึงการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆอาจจะอาจจะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะตรงกลางนะคุณได้ไพ่หนึ่งคทานะคะก็หมายถึงว่าการได้รับโอกาสได้รับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเพราะฉะนั้นในการเดินทางในครั้งนี้นะจะนำมาซึ่งความสำเร็จกับคุณในอนาคตดูสิไพ่สิบเหรียญรอคุณอยู่นะ ถ้าเกิดคุณจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะคะอย่าได้ลังเลนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับการงานนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากนะ สำหรับบางท่านนะคะอาจจะมีปัญหา อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดนะคุณอาจจะไปพูดจาอะไรแล้วก็ทำร้ายจิตใจใครมาหรือว่ามีใครพูดจาอะไรแล้วทำร้ายจิตใจคุณ นะเขาก็บอกว่าเดือนนี้นะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดความคิดนะคะอาจจะมาจากคนอื่นหรือมาจากตัวคุณนะดาบทั้งนั้นเลยนะคะอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดอาจจะทำให้คุณเสียใจ แต่เขาก็บอกไม่เป็นไรนะคะ อย่าได้คิดมากนะ อะไรผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป ลืมมันซะนะคะ อย่าได้คิดนะ พักผ่อนสมองบ้างนะคะ อย่าคิดฟุ้งซ่านเยอะนะ เพราะว่าอะไรที่บางครั้งเนี่ยนะคะ บางคนเขาพูดอะไรเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรือบางครั้งคุณพูดอะไรไปนะ คุณไม่ได้ตั้งใจ แล้วยิ่งมีดาวพุธเดินถอยหลังอยู่ในเรือนวินาศของคุณด้วยนะ ระวังในเรื่องของคำพูดนะ แต่ว่ามันจะหมดแล้วค่ะ วันที่แปดกุม เอ่อ วันที่แปด แปดนี้นะคะ วันที่แปดมกราคมนี้ แต่ยังไงดาวพุธก็ยังอยู่ในเรือนที่สิบสองของคุณอยู่ รวมถึงดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางท่านนะคะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ ในเรื่องของคำพูดนะ แล้วก็ในเรื่องของความคิด อาจจะคิดมาก คิดวนไปวนมา คิดไม่ตก คิดไม่จบนะ ก็ต้องเขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าตัดนะคะ ต้องพักนะ พักสมองบ้างนะคะ ผ่อนคลายนะ เอ่อ สำหรับบางท่านนะคะ ในเรื่องของการงานคุณอาจจะได้ข่าวนะ ในเรื่องของการงานนะคะ เป็นข่าวที่คุณกำลังรอคอยนะคะ มีคนมายื่นข้อเสนอที่ดีในเรื่องของการงานที่คุณเนี่ยข่าวมาแล้วนะคะ ขี่มากับม้าเลยนะคะ มาอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็มาพร้อมกับสามเหรียญ หมายความว่าจะมี เอ่อ มีคนมายื่น เขาเรียกว่าข้อเสนอที่ดีในเรื่องของการงานให้คุณนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะนะคะ หรือว่าอาจจะ เอ่อ มีการยื่นข้อเสนอ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ เหมือนยังไม่พอใจ อยากจะรอสักนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าอย่ารอเลยค่ะนะคะ ให้ไปเลยนะ ให้ ให้เดินหน้าต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรดีๆเข้ามานะคะ ให้เริ่มต้นนะ เพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น ความสำเร็จรอคุณอยู่ คุณได้สิบเหรียญน่ะนะคะ ตั้งตระหง่านรอคุณอยู่นะ สำหรับบางท่านนะคะ ถ้าสมมติว่าผิดหวังพลาดรักนะคะ หรือว่าอกหัก หรือว่าทำธุรกิจแล้วขาดทุนนะ ไม่สำเร็จ ไพ่สองใบนี้มันขัดกันอยู่นะ ใบหนึ่งมันบอกว่าให้คุณหยุดแล้วก็รอ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าอย่ารอเลยไปข้างหน้านะคะ แต่ว่าคิดว่านะคะ เขาอาจจะบอก เขาอาจจะหมายความว่าให้คุณหยุดพักนะ ให้คุณหยุดพักทางความคิด อย่าคิดมากนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมนะที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ไปปลายเดือนมั่นใจนะคะ ว่าคุณจะพร้อมที่จะไปแล้วนะคะ เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนนะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะไม่จมอยู่กับที่เดิม คุณจะไม่จมกับความรักเดิม คุณจะไม่จมกับสถานที่เดิม คุณมีความคิด คุณมีไอเดียนะ คุณพร้อมที่จะสู้นะ ความคิดแจ่มใสนะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะ ในเรื่องของการงานนะคะ บอกแล้วนะคะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน คุณอาจจะต้องเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงาน ได้รับมอบหมายให้ไปทำงานนะคะ หรือว่า ถ้ามีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ คุณจะได้รับโอกาส เรื่องอื่นกลับมาด้วย หรือคุณจะมีโอกาสที่ดีได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะ หรือว่าจะมีโอกาสทำธุรกิจอะไรบางอย่าง คือติดไม้ติดมือกลับมาด้วยมีไอเดียนะคะ สำหรับบางท่านที่รอคอยในเรื่องของการงาน สำหรับคนที่ตกงานมีความทุกข์นะคะ ในเรื่องของการงาน เดือนนี้คุณจะได้รับข่าวค่ะนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่งานที่คุณปลื้มเนี่ย ผู้ชายคนนี้ดันวิ่งเข้าหาสามดาบเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่สามดาบนี่นะสุดยอดเลยนะคะ อันนี้ข่าวในเรื่องของการงานมาแล้วนะคะ แต่วิ่งเข้ามาหาดาบก็แสดงว่ายังไม่ปลื้มเท่าไหร่ แต่ว่ามีโอกาสสูงนะคะที่คุณจะได้รับข่าวในเดือนในเดือนนี้ อาจจะกลางกลางเดือนเนี่ยนะคะ อาจจะมีเข้ามาอีกนะ มีคนมายื่นข้อเสนอที่ดีในเรื่องของการงานการเงินให้คุณอีกนะคะ เขาก็บอกว่าให้รับไว้นะคะ ให้รับไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น เพราะความสำเร็จจะรอคุณอยู่นะอาจจะได้ partner หุ้นส่วน ในเรื่องของอในเรื่องของความรักนะคะ บอกไปแล้วนะคะว่า คุณอาจจะพบ คนรักนะในเดือนนี้นะคะเป็นชาวราศีธาตุไฟ หรือคนรักเก่าอาจจะกลับมานะคะ หรือว่าคุณตัดสินใจ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจนะคะ ที่จะเขาเรียกว่า มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าเลิกกันทะเลาะกันนะคะเหมือนทะเลาะกันเดือนที่แล้วนะแล้วเดือนนี้ก็กลับมาดีกันนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นความรักใหม่ ลืมอดีตแล้วก็ไปข้างหน้าสำหรับการเงินโอ้ดีมากๆนะคะ คุณได้สามเหรียญแล้วก็สิบเหรียญนะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าทำธุรกิจขาดทุนนะคะ หรือว่า ประสบปัญหาในเรื่องของการเงินนะมีความทุกข์ใจมีความเครียดนะคะ ก็เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีจะได้รับเขาเรียกความผ่อนคลายเนี่ยนะคะสองสองการเริ่มต้นมาแล้ว แล้วก็ยังได้สิบเหรียญอีกนะคะเขาเรียกว่าจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนหมู่มากนะสภาวะทางการเงินของคุณจะได้รับการแก้ไขนะคะ อาจจะมีคนมาหยิบยื่นช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินดีใจมากๆด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศด้วยนะคะ ได้ไพ่ใบเดิมอีกนะคะสองคทาแน่นอนนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การเปิดโลกทัศน์เอ่อโลกทัศน์ใหม่ๆของคุณนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ขยับขยายการงานมี partner หุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะเนี่ยสองถ้วยด้วยนะคะสองคทาด้วยหมายถึงการเอ่อเข้ามาหันหน้าเข้าหากันของคนสองคนนะเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วคุณก็คิดที่จะขยับขยายในเดือนนี้ด้วย เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอย่างแน่นอนนะคะ The Wheel of Fortune นะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเขาเรียกว่าสภาวะแวดล้อมนะนะจักรวาลเขาจะมีการเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ อาจจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีความคิดที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่างน้อยถ้าไม่ได้เริ่มต้น หมายถึงว่าไม่ได้เป็นรูปธรรมในเดือนนี้ คุณก็มีความคิดละ มัน fresh นะ มัน fresh start นะ มีความคิดเข้ามาในสมองของคุณเอาละ ฉันจะเริ่มต้นใหม่นะในปีนี้ ฉันจะกระฉัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ฉันจะกำจัดสามดาบออกไปนะคะ แล้วคุณก็จะเดินไปข้างหน้า คุณอาจจะพักนิดนึงนะ หยุดพักนิดนึงแล้วก็ไปข้างหน้า แต่การเปลี่ยนแปลงมาแน่นะคะ ปีหน้านี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ด้วยนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ นะ คุณได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะ เป็นไพ่ Major Arcana นะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณได้ไพ่หก หกเหรียญนะ หมายถึงอันนี้เป็นการ การให้นะคะ ถ้าสมมติว่านะใครที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ในโรนี้ว่าคุณมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับคนรักนะคะ หรือว่าคุณทะเลาะอะไรกัน หรือว่า มีปัญหากันนะคะ คุณจะคิดที่จะเขาเรียกว่าหันหน้าเข้ามาคุยกัน คุณจะค่อยๆนะ slow down นะในเรื่องของความคิดนะคะ แล้วก็เข้ามาปรับความเข้าใจกัน แล้วจะได้เริ่มต้นใหม่ อันนี้เป็นไพ่แห่งการให้ รวมไปถึงการให้อภัยด้วยนะเมื่อมีเงินนะก็แจกจ่าย หรือคุณคิดที่จะเริ่มลงทุนนะหมายถึงการลงทุนเนี่ยนะคะคุณได้ไพ่ The Ace of Wands ด้วยนะหมายถึงการลงทุนนะคะ สำหรับบางท่านนะ อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยเงินนะคะไปที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะอยากจะคิดที่จะเริ่มซื้อนะเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า The Wheel of Fortune หมายถึงทรัพย์ใหญ่นะแล้วก็มาพร้อมกับ หก เหรียญอีกนะคะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่ามีการลงทุนระยะยาว บางท่านอาจจะคิดที่จะลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะบางท่านอาจจะลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ก็อันนี้เป็น เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของคุณนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสำหรับเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ทุกๆเดือนนะคะของปีหน้านะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวราศีกุมมีความสุขมากๆค่ะ